น่ายินดีเป็นอย่างมาก ครูบาบุญชุ่ม หายอาพาธแล้ว จอกลับเมียนมา พร้อมกับมาแสดงธรรมให้ทุกคนได้ฟัง และปลื้มปิติ พระมหากรุณาธิคุณในหลวงเป็นล้นพ้น จากกรณีคณะลูกศิษย์ของครูบาบุญชุ่ม ญาณสังวโร พระเกจิชื่อดังในรัฐฉานประเทศเมียนมา และเป็นที่เคารพสักการะของชาวไทย เมียนมา ลาว ได้นิมนต์ครูบาเดินทางออกจากวัด พระธาตุดอนเรือง เมืองพง จังหวัดท่าขี้เหล็ก ประเทศเมียนมา ตรงกันข้ามอำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย เพื่อเดินทางไปทำการรักษาอาการอาพาธหรือป่วยในฝั่งประเทศไทย ตามที่ได้เสนอไปแล้วนั้น ความคืบหน้าล่าสุดเมื่อวันที่ 15 สิงหาคม ทางแฟนเพจรักเชียงตุง ได้ออกมาโพสต์คลิปของครูบาบุญชุ่ม พร้อมแจ้งข่าวล่าสุดระบุว่า ครูบาบุญชุ่ม ท่านหายดีแล้ว และฝากถึงพี่น้องชาวไทยว่า อีก 3 วัน 7 วัน ท่านจะกลับเมียนมา และได้โปรดแสดงธรรมให้ทุกคนฟัง และพร้อมให้พรกับทุกๆคน นอกจากนี้มูลนิธิดอยเวียงแก้ว ได้เผยแพร่คลิปวิดีโอครูบาบุญชุ่ม นั่งอยู่บนเก้าอี้ โดยไม่ได้อยู่เตียงรักษาอีก โดยครูบาบุญชุ่มได้บอกว่า วันนี้นับเป็นวันดี ซึ่งตนเป็นภิกษุอรัญญวาสีที่ได้ออกจากถ้ำหลังจากอยู่ในถ้ำนาน 3 ปี 3 เดือน 3 วัน จากนั้นได้มาอยู่ที่โรงพยาบาลที่กรุงเทพ ประเทศไทย เพื่อรักษาอาการอาพาธ เมื่อได้รักษาอาการอาพาธที่กรุงเทพ ก็ได้อยู่ในการดูแลของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เป็นคนไข้ของพระองค์ท่านทำให้รู้สึกปลื้มปิติยินดีหาที่สุดมิได้ จึงขอน้อมจิตน้อมเกล้าถวายพระชัยมงคล ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ทรงสุขเกษมสำราญ สุขสวัสดิ์สวัสดี ทุกทุวาราตรีขอให้เป็นร่มโพร่มไทรและเป็นมิ่งขวัญของประชาชนชาวไทย ไปตลอดกาลนานเท่านาน รู้สึกซาบซึ้งถึงในพระมหากรุณาธิคุณ ล้นเกล้าล้นกระหม่อม อันหาที่สุดมิได้ ที่ได้ดูแลข้าพระพุทธเจ้าครูบาบุญชุ่ม ที่ได้ป่วยไข้ด้วยอาการเป็นหวัด ไม่ค่อยสบายและเหนื่อยมาหลายวัน จึงได้เดินทางมาจากอำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย เข้าสู่ประเทศไทยเพื่อไปกรุงเทพ ตั้งแต่วันที่ 8 สิงหาคมที่ผ่านมา บัดนี้ตนได้หายจากโรคภัยไข้เจ็บทุกอย่างผ่านพ้นไปด้วยดี จิตใจก็สงบเย็นด้วยธรรมะเมตตาธรรม จึงขอน้อมจิตถวายแด่องค์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระชนมายุครบ 90 พรรษา ขอทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี และทุกพระองค์ ทรงมีความสุขสวัสดี มีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงทุกพระองค์ และขอให้ได้เป็นมิ่งขวัญของประชาชนชาวไทยไปตลอดกาลนานเท่านาน มีความประสงค์จำนงหมายสิ่งใด ที่เป็นไปด้วยชอบ ด้วยธรรม ทั้งทางโลกและทางธรรม ขอให้สำเร็จตามความมุ่งมา่ปรารถนาฉับพลันด้วยเถิด ขอขอบคุณข้อมูลจากเพจรักเชียงตุงและมูลนิธิดอยเวียงแก้ว